โมมาเล่นวันนี้พบกับ Prominence Valkyrie ครับ ก็สวัสดีครับผม This_is_a_toy นะครับ วันนี้เราจะมาทำการโมให้เป็น Prominence Valkyrie นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเบเบตัวสุดท้ายจากภาค DB ใช่ไหม ผมคิดว่าใช่นะ ได้ข่าวเขาจะมีภาคใหม่แล้วนี่ เราก็เลย ไปหยิบอะไรจากตัวอื่นๆมานะครับ ซึ่งเจ้าตัว Prominence Valkyrie เนี่ย ก็น่าจะมาจากชิ้นส่วน 4 ส่วนนี้นะครับ แต่มันจะมีไม่ตรงอยู่จุดหนึ่งก็คือ Driver นะครับ ซึ่ง Driver เนี่ย ถ้าเป็นตัว Prominence Valkyrie ตัวจริงเนี่ย เขาจะเป็น Atomic Dash ใช่ไหม แต่ว่า Atomic Dash เนี่ย มันไม่เคยมีมาก่อนไง เราก็เลยจะใช้เป็น Atomic ธรรมดานะครับ ไปก่อนเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา ลองโมกันขำๆดีกว่าวันนี้นะครับผม ไปดูกันดีกว่า แน่นอนครับ ชิ้นส่วนแรกที่เราจะมาทำการโมนะครับ ที่เราต้องใช้ ไม่ต้องการโมดิ ที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือ นี่เลย เจ้า คอ BD คอของ Valkyrie นั่นเองนะครับผม DB คอ DB คอของ Valkyrie นะครับ จะเป็นตัวนี้เนาะ ชิ้นแรกนะครับ ต่อมาก็ ตัว layer ตัว blade นะครับ เราจะใช้ ของ Prominent ใช่ไหม เราก็จะต้อง รื้ออันนี้ออกมา อ้อย นะครับ นี่เราใช้เป็นชิ้นส่วนคู่นี้นะครับผม ส่วน arm เราจะใช้มาจากตัวนี้ astral spriggan นะครับ เราจะใช้ตัว Disc แล้วก็ Arm นะครับ ชึบ Arm นี้นี่ ไม่รู้ศูนย์ปะ Arm ศูนย์มั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ Driver ผมก็เอามาจากตัว dead phoenix นะครับ เป็น Atomic สีดำ แต่ไม่ dash เป็นสีดำเฉยๆ นี่ เราได้อะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง มาเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบมันดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่ามีใครสังเกตไหมนะสำหรับชิป DB ตัว Valkyrie ที่เป็นตัว Prominence Valkyrie จริงๆอ่ะ มันจะไม่มีไอ้ตรงนี้ ที่เป็นหน้าเหมือนของวอลูโตะมันจะไม่มีเว้ย ตอนแรกผมเห็นตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่า มันจะเป็นของไอ้คนใช้ Valkyrie สีแดง แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ <laughs> โอเค วันนี้เราก็มาลองขำๆนะครับ นี่ ส่วนนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ จะเป็น Heavy Mode ใช่ไหม หรือเป็น Shield Mode วะ ผมอาจจะจำสลับกันนะ ไม่รู้ถ้าเกิดว่าสลับกันก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ มันจะเป็นโหมด Shield Mode อันนึงกับเป็น Heavy Mode อันนึง รู้สึกว่าแบบเนี้ย แบบนี้นะ จะหลุดง่ายกว่านะครับ จะหลุดง่ายนะครับ ส่วนอีกอันนึง ถ้าเป็นขึ้นแบบเนี้ย ไอ้ตรง อันเนี้ยขึ้นข้างบนอ่ะ จะหลุดยากนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า <laughs> ถ้าผมจำผิดบอกเลยนะ ผมจะใส่อย่างนี้ไว้แล้วกัน เดี๋ยวค่อยใส่นี่ก่อน และอันนี้เป็น arm 0นะครับ เราจะใช้เป็น arm 0ซึ่งได้จากตัว astral spriggan นะครับ อันนี้ได้จาก prominence phoenix ใส่เข้าไป นี่หน้าตาจะประมาณนี้ ไม่ได้ดูแย่ นี่เป็นไงล่ะ อ่ะ เราใส่โหมดนี้ไว้แล้วกันนะครับ โหมดหลุดยาก ผมจะเรียกว่าโหมดหลุดยากแล้วนะ นี่นะครับ เทเด จากนั้นเหล็ก ดิส โอเวอร์ เราก็จะหาได้จากตัว astral spriggan เหมือนกันนะครับ เนี่ยเข้าไป สุดท้ายส่วนนี้ก็ถ้าเป็น Atomic เนี่ย ที่ผมมีนะ ก็จะมีที่ Revive Phoenix ใช่ไหมครับ ที่เป็นสีดำ ไม่ใช่ Revive สิ dead phoenix นะครับ ก็จะเป็นสีนี้นะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นสีเขียว สีเขียวก็จะได้จากฮาซาคาบิอุสนะครับ แล้วก็จะมีตัวเขียวสะท้อนแสงอ่ะ ก็จะได้จากตัวไวเวิร์นอ่ะ ร่างสองอ่ะ ชื่ออะไรนะ ทอร์นาโดไวเวิร์น จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่มันมีอีกเยอะแยะเลย แต่ผมมีแค่นี้แหละ มีอยู่ 3-4 อัน <laughs> อ่ะ นี่ พอรวมแล้วเขาจะประมาณนี้นะครับผม ซึ่งมันดูดีเลยแหละ แล้วก็ยังคงเหมือนเดิม นี่ลูกเล่นเขา สปริงของตัวชิป Valkyrie คอ Valkyrie นะครับ ก็สามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ มันจะมีสปริงอยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวเราไปลองหมุนเล่นๆดีกว่า แล้วเราลองหาตัวมาตีกับเขาสัก2ตัวแล้วครับ ก็จัดเป็นแมตช์ไปเลยแล้วกันนะครับผม ขอยุบรวมกันไปเลยขี้เกียจไปตัดคลิปยาวๆนะครับ ไปเจอกันดีกว่า มา เดี๋ยวเรามาลอง Prominence Valkyrie ที่เราโมขึ้นมาขำๆกันนะครับ ก็จะเป็น Prominence Valkyrie Over Atomic-0 นะครับ โอเค มาลองกันดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นสาย Defense เนาะ เพราะว่าตัว Driver Atomic มันเป็นสาย Defense ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ เงียบมากนะครับ บอกเลยว่าเงียบจริงๆ โอเค จะได้ไม่เสียเวลานะครับ นี่ เงียบจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาเขามาตีกลับ นี่นะครับผม ตัวนี้ชื่อไซโคลนแรนนารุกใช่ไหมกับ ตัวนี้เซเบอร์เพอร์ซิอุส โอเคครับ
You win.
โอเคครับ นัดแรกก็สู้กับไซโคนไดนาล็อกชนะไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับนี่เซเบอร์เพอร์ซิอุสกันบ้างดีกว่านะครับ เรียบร้อยครับ
You win.
เป็นไงบ้างครับสำหรับเจ้า Prominence Valkyrie Over Atomic นะครับ0เป็นไงบ้าง อันนี้ก็เป็นการจำลองนะครับของตัว Product ที่กำลังจะมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับอดใจรอกันไม่ไหวก็เลย รอมาทำเล่นดูก่อนนะครับ จริงๆก็เป็นคอมโบตัวหนึ่งที่ สามารถใช้งานได้นะ แต่ครับสามารถใช้เล่นได้ ผมก็คิดว่ามันเล่นสนุกดีนะครับ ก็เมื่อกี้เอาไปสู้กับไซโคลนาร็อกเนี่ยก็สามารถเอาชนะมาได้นะครับ ส่วน พอไปสู้กับเจ้าเซเบอร์เพอร์ซิอุสก็ แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ สนุกดีนะครับสำหรับเจ้าตัว Prominence Valkyrie ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปโมเบเบแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะสำหรับคนที่เป็นสายเบเบนะครับผม แล้วก็ท่านใดนะครับที่เข้ามาดูช่อง This_is_a_toy นะครับ และยังไม่ได้กดติดตามเอาไว้นะ ลงไปกดติดตามช่อง This_is_a_toy ไว้ด้วยนะครับผมมีของเล่นมารีวิว มีเบเบดมีของเล่นอื่นๆ มารีวิวเรื่อยๆอยู่แล้วครับ วันนี้ต้องไปแล้วครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ